สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ วันนี้หมอกลงเยอะอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ หมอกเต็มเลยนะคะ โอ้ หมอกนะ ช่วงเช้าๆนะคะ FC เช้ามืดนะคะ ลุงเสือไปหยามเบ็ดแล้วนะคะ ใส่เบ็ดนะ ใส่เบ็ดปลานะคะ เมื่อคืน แล้วก็ใส่อะไรนะ ใส่ตุ้มปลาไหลนะคะ ออกไปยามตั้งแต่ตี 5:30 นะคะ ป้าสาก็ลุกตามลุงเสืออีกเหมือนเดิมนะคะ <coughs> ลุกมานึ่งข้าวนะคะ ก็ตั้งหม้อข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พา FC นะคะ ชมบรรยากาศดีๆนะคะ ตอนเช้านะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้หมอกลงนะคะ ก็รู้สึกหนาวๆเหมือนเดิมนะคะ เมื่อคืนไม่รู้ลุงเสือได้ปลากี่ตัวนะ ป้าสาไม่ได้ออกมาดูนะ ว่าจะห่อข้าวต้ม มันเป็นมะพร้าวอ่อนนะ FC นะคะ เป็นมะพร้าวอ่อนเนาะ มะพร้าวที่เอามาจากจำปาดงนะคะ ป้าสาเห็นเปลือกมันดำๆนึกว่ามันแก่นะคะ ที่ไหนได้พอเอามาผ่าเนื้อยังอ่อนอยู่ ทำไม่ได้เลยนะคะ ก็คงจะซื้อกะทิกล่องนะคะ กะทิกล่องมันก็ไม่อร่อยนะ ไม่มันนะ ก็ได้ตัดใบตองไว้แล้วนะคะ ก็จะได้ทำอยู่นะคะ มันไม่มันก็ทำนะ พอได้ทำให้ปู่กินนะคะ ใช้ทั้งฟืนใช้ทั้งถ่านนะคะ เดี๋ยวป้าสาเอาหาที่ปิดก่อน ไม่รู้ว่าลุงเสือได้ปลากี่ตัวเลยเมื่อคืน เดี๋ยวดูก่อน ป้าสาไม่ได้ไปด้วยนะคะเมื่อคืน โอ้ ได้เยอะขนาดนี้เลย เดี๋ยวป้าสาเทน้ำออกก่อนนะคะ ป๊าด พี่น้อง FC อันนี้ใส่เมื่อคืนนะคะนี่ โอ้โห ได้เยอะมากๆเลย เป็น 20 ตัวเลยนะคะ โอ้ย มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลยนะคะ อุ้ย คุณน่ะ ปลา ได้หลายคัก โอ้โห ปลาเยอะมากๆเลยนะ ปลาดุกล้วนๆเลยพี่น้อง โอ้ ได้เยอะเหมือนกันเลยนะคะนี่ ลุงเสือใส่เบ็ดแค่ไม่กี่หลังเองนะคะ ได้ปลา ปลาลุงเสือ อันนี้ปลาหมอนะคะ โอ้ เดี๋ยวป้าสาต้องได้คั่วแล้ว โอ้ ได้ปลาหมออีกนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ลุงเสือใส่ในห้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ FC โอ้ ได้ปลาเยอะ เดี๋ยวรอดูลุ้นตอนเช้าอีกนะคะ รอดูลุงเสือยามมานะคะ ช่วงเช้านะคะ ไปแล้วเนาะ ตั้งแต่ตี 5 ครึ่งนะคะ ป้าสาก็เลยลุกด้วยเลยนะคะ ไปแต่เช้ามืดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวปลานะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวลุงเสือมาค่อยล้างน้ำอีกรอบนึงนะคะ รอดูลุงเสือช่วงเช้าก่อนว่าได้กี่ตัวนะคะ ค่อยมาขังใส่กันแล้วก็ล้างน้ำอีกรอบนึงนะคะ โอ้ย สะออนปลาดุกพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวงามๆ ปลาดุกนานะคะ ตัวพอดีป่นพอดีแกงเลยฮะ ต้มน้ำกาแฟกันนะคะ FC ต้มน้ำรอลุงเสือนะคะ ลุงเสือมาก็จะได้กินกาแฟนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ หมอกลงอีกแล้วนะคะ โอ้ เมื่อคืนรู้อย่างนี้ไปยามเบ็ดกับลุงเสือดีกว่านะ ลุงเสือได้ปลาเยอะมากเลยนะคะ หมอกหมอกพี่น้อง ข้าวแถวนี้ก็เริ่มที่จะก้มแล้วนะ FC นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า หน่อไม้ เอ้า ผู้ใดย่างงุ่มๆ โอ้ ลุงเล่ยามตุ้ม ป๊าด แต่เช้าขนาดนี้เปียกหมดแน่นอนเลยนะคะ FC เพิ่นใส่แงบนะ ใส่แงบใส่กบนะคะ ลุงเสือไม่ได้ใส่กบนะคะ ใส่ปลานะคะ เพราะว่ากบก็ยังเหลืออยู่นะคะ เมื่อวานเอาไปให้ย่าสี่ตัวนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าตัวนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนป้าสาก็ต้มไปสามตัวนะคะ เหลืออยู่สี่ห้าตัวประมาณนี้นะคะ เมื่อคืนก็ต้มให้ลุงเสือ ต้มสามตัวนะคะ เขาเจ้ากรีดยางนะคะ ไฟเขาเจ้ากรีดยาง สวนยางนะคะ หมอก โอ้ มื้อนี้หมอก เมื่อวานหมอกไม่ได้ลงหนาขนาดนี้นะคะ FC วันนี้หมอกหนานะคะ ลุกขึ้นมาอันนี้ขาวเต็มเลยนะคะ อากาศสดชื่นนะคะ ออกมารับนะคะ อากาศบริสุทธิ์กันนะ FC สดชื่นนะคะ ยามเช้านะคะ ทำอะไรกินเนาะบาดนี้ ลุงเสือได้ปลาดุกเยอะเลยนะคะ เอาไปให้ย่ารอบก่อนก็ยังเหลืออยู่สองตัวนะคะ ป้าสาไปดูเมื่อวานเนาะ ที่เอากบนะไปให้ย่านะคะ ย่าขังรวมกันเลยทั้งกบทั้งปลานะคะ ก็ปลาก็เหลืออยู่ประมาณสองตัวนะคะ ปลาดุกเนาะ ป้าสาเอาไปให้ห้าตัวนะคะ วันนั้นเอาไปให้ย่าห้าตัว วันที่ป้าสาไปยามเบ็ดกับลุงเสือนะคะ เมื่อวานก็เอากบไปให้สี่ตัวเนาะ ก็กับผักนะคะ เมื่อวานลุงเสือเก็บผักมาเยอะเลย บอกว่าให้ย่านะ ป้าสาก็ซ่อมอย่างดีเนาะ ให้ย่าล้างไปวัดนะคะ FC เราไม่กินเอาไปวัดคนอื่นก็ได้กินนะคะ นะ ก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ เราไม่มีอะไรให้เนาะ ก็ดูแลช่วยกันไปเนาะ สำหรับปู่กับย่านะคะ อย่างเนาะ เดี๋ยวไปดูไฟหม้อข้าวก่อนนะคะ ป้าสาต้มน้ำไว้ น้ำเดือดแล้ว น้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินกาแฟกันนะคะ ลุงเสือกินกาแฟดำ เดือดแล้ว FC เห็นไหมคะ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวหม้อเดือดนะ อีกหน่อยก็ขึ้นอายนะคะ โอ้นะ นึ่งข้าวเต็มหวดอาญะเลยพี่น้องเอ้ย ป้าสาเปิดน้ำไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไปเปิดปั๊มก่อนเนาะ มันจะได้เต็มไวๆนะคะ เดี๋ยวป้าสาไปเปิดไดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ กล้วยหอมลุงเสือพี่น้อง สูงตั้งว่า 3-4 เมตรแล้วยังไม่ตกเครือเลย พู้นน่ะ สูงมากๆนะคะ FC โอ้ย มันคือนานตกเครือแท้ สูงเอา สูงเอาจนว่า 3-4 เมตรแล้ว ดูนะคะ FC งามมากเนาะ ใบบักใหญ่บักใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ยอมตกเครือนะคะ สูงมากๆเลย สูงกว่าต้นมะละกออีกนะคะ พู้นน่ะ